กรณีของสหรัฐตอนนี้ผมว่าเราไม่ได้ดีลกับผู้นำที่ ปกติ ผมคิดว่า กรณีของคุณทรัมป์หรือของฮิตเลอร์ก็ดีเนี่ย มันเป็นกรณีของคนป่วย โดยเฉพาะคุณทรัมป์เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นคนป่วยที่อาจจะหลงยุคแล้วก็ติดกับดักของอายุของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นผมว่า ถ้าป่วยเหมือนคุณทรัมป์เนี่ยแต่ว่าอายุยังน้อยเนี่ยผมคิดว่า ความเข้าใจในโลกที่เราจะพยายาม วางตัวหรือวางสถานการณ์ให้คนอ่านเราไม่ออกอะแต่ผมว่ากรณีคุณทรัมป์เนี่ยผมว่าทั้งโลกอ่านออกว่า คือคนป่วยเป็นคนผู้สูงอายุที่มีความป่วยทางจิต ทีนี้ตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นประเด็นของการที่ว่า สื่อเองผมสังเกตเนี่ย การที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เสียดสีจะอะไรก็ตามอันเนี้ยกลายเป็นเรื่องของการทำเงินของสื่อแล้วผมสันนิษฐานนะสื่อใหญ่ๆตอนเนี้ยชอบ ประธานาธิบดีบ้าบอฟุ้งซ่านแบบนี้เพราะมันทำข่าวให้มันน่าสนใจมันไม่มีใครไม่ติดตามอะเข้าใจไหมมันไม่มีใครไม่อยากติดตามเพราะฉะนั้นสื่ออยากจะพูดอะไรอยากจะวิเคราะห์วิจารณ์อะไรมันทำได้หมดมันไม่ได้มีตรรกะอะไรเพราะมันเนื่องจากตัวบุคคลไม่มีเหตุและผลเพราะมันเป็นคนป่วย แล้วผมค่อนข้างเชื่อเลยนะว่าเป็นความป่วยแบบหนึ่งแต่ว่าอาจจะต้องไปถามแพทย์ว่า โรคอย่างเงี้ยโรคความหลงตัวเองแบบนี้ มันจริงๆเขาก็มีคำจำกัดความอ่ะก็คือ narcissistic ก็คือโรคหลงตัวเองแล้วก็ชอบให้คนเยินยอซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพจิตของครอบครัวของเขามาตั้งแต่เด็กไงนะถ้าคืออย่างที่บอกถ้าใครเข้าไปอ่านหนังสือจะรู้ว่าคุณทรัมป์ถูกเลี้ยงมาแบบนั้น พ่อเขาเลี้ยงมาแบบลักษณะที่บอกว่า จะพูดปดก็ได้ จะไม่คืออะไรก็ได้ที่ขอให้ตัวเองชนะคนคนนี้เป็นปัญหาทางจิตในเรื่องของการที่ต้องการคนสรรเสริญเพราะฉะนั้น คนที่เป็นผู้นำประเทศต่างๆเนี่ยมันต้องมีวิธีการที่จะ approach เข้าไปแต่พอดีคนนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าเขามีอำนาจ ซึ่งตอนนี้เลยกลายเป็นความปั่นป่วนของโลกและเราเริ่มจะเห็นโลกตอนนี้กำลังจะโดดเดี่ยวสหรัฐอเมริกาอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็น EU ซึ่งกำลังจะกลับมาเจรจากับจีนเนี่ยผมว่าอันนี้คือเรื่องใหญ่เลยนะอันนี้คือเรื่องใหญ่มากเพราะว่าอันนี้คือการเปลี่ยนขั้วแบบไม่รู้จะเปลี่ยนขั้วยังไงเลยนะ